ในนามน้องแมงปอธีรดาครับ
สวัสดีค่ะ มีเราแล้วเขาอย่ามีโทษทีก็อย่าเปิดเผยอย่าให้แสลงใจเลยลืมเลยว่าเคยมีเขา อย่าอยู่ถึงเขาได้ไหม ขอให้มีเพียงแค่เรา อย่าให้มีแม้แต่เงา ของเขาเข้ามาแทรกกลาง ผู้บ่น้องรับบ่ได้ หัวใจนี่ยังบอบบาง หากว่าอายนั้นเดินแยกทาง ให้เขาเข้ามาพัวพัน เขาคนนั้นเคยมีสัมพันธ์กับไอ้มาก่อนแต่ตอนนี้ลาลาเหินขออย่าเอิญเอ่ยชื่อถึงเขาให้มีแต่เขาหักหอมน้ำด้วยจนบ่รวยแต่ขอแค่อายได้มีความหมายหักสอดหักเสือแค่เพียงหักน้องขอร้องอย่าห่าง ของฉันอายยังไม่มีเขามาแทรกใจเราเป็นหลังความเก่าผัวพันถ้าใจไม่อาจสามารถตัดขาดจากกันคงไม่มีวันจะสุขยูทูบเราวี เปรียบดังสนิมที่เกาะกินใจอยู่ไปก็คงจะไม่สุขี หากว่าเขาเข้ามาแทรกในชีวิตชาตินี้ก็คงต้องขอลา พระบาลอยากกลายเป็นศพพระบาลอยากกลายเป็นศพเป็นคงจนน้องไม่เคยมีคนอื่นในใจแทรกซ้อนจะรอบ่สุขีขอนะพี่ขอนะพี่ชาตินี้ยังไม่มีเขามีแต่เฮาหอมหอมน้องด้วยกันถึงข้าวสวย คุณดา
มีเขาอยากมีเรา นางเอกสาวแมงปอธีรดาครับฝากพี่ตอบน้องครับสำหรับสองนางเอกสาวในฤดูกาลนี้ครับในนามของบัวริมบึงรุ่งลำเพลิน สี่สิบหก ปีบัวริมบึงรุ่งลำเพลินครับสวดสวดให้กับพระเอกนางเอกผู้นำทีมงานครับสำหรับเมื่อนี้พี่น้องรับชมกันทั่วโลกพร้อมกันนะครับจากหนุ่มหล่อสาวสวยอินดี้สมายไลน์นะครับไลฟ์สดผ่านเพจบัวริมบึงรุ่งลำเพลินครับขอให้พี่น้องมีความสุขกันทั่วโลกกันแล้วกันครับสำหรับเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับหรือปีใหม่ไทยนะครับเมื่อนี้ทีมงานบัวริมบึงรุ่งลำเพลินนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
ขอประทานอภัยพี่น้องบ้านอาคุณของเฮาพี่น้องทาตูมพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ของเฮานะครับสำหรับเวทีการแสดงนะครับวันนี้เราตัดออกข้างละ สองจุดสี่ศูนย์ เมตรทั้งสองข้างนะครับ
ครับ พื้นที่บ่ลงบ่ได้ปานใดครับ
พื้นที่ลงบ่ได้นะครับ
เพราะว่าถ้าคุณเพราะว่าเป็นสระน้ำเก่า
ขับย่าน
เป็นเป็นน้ำเก่าเป็นบ่อน้ำเก่า
กลัวสุดนะครับแล้วก็
ตัวสุดนะ
นะครับเพราะว่าเขาทำการแสดงมาช่วงสงกรานต์ถึกฝนซุมือ
ครับ ถือฝนทุกมือครับโดนฝนทุกวัน
ครับผมนะ
เอาพี่น้องฟังภาษาอีสานออกบ่ครับ
ออกครับ
ออกบ่ก่อนครับ
โอ้บัวค่ะเป็นคนกรุงเทพ
ผมก็คนกรุงเทพเหมือนกันครับผม
ครับจังไดก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้กันแล้วกันครับนะ
ครับผม
ว่าไงครับลูก
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมซีนิวน้อยๆของทีมธีรวัฒน์นะครับขอกราบแทบตักทุกคนกันแล้วกันครับขอเสียงผู้บ่าวผู้สาวสุรินทร์หน่อยเร็ว
ว่าไงครับ อ่า <laughs> มีแต่คนหล่อๆมีแต่คนสวยๆงามๆ
ครับ วันนี้นะครับขออนุญาตพูดภาษาไทยภาษากลางก็แล้วกันเนาะวันนี้นำนางเอกสาวสวยทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องแมงปอธีรดาน้องแบมแบมจาริยานะครับมาฝากมาตอนมาต้อนรับพี่น้อง
อาขออนุญาตขออนุญาตหัวหน้าน้อยครับ
ครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังรถยนต์หมายเลขทะเบียนเก้ากไก่มม้าหกหนึ่งห้าเจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับไปที่รถของท่านด่วนนะครับตอนนี้รถของท่านรู้สึกว่าจะจมไปหนึ่งล้อนะครับแล้วก็รถยนต์หมายเลขทะเบียนมม้าคอควายห้าแปดสามจังหวัดสุรินทร์นะครับไปที่รถของท่านด้วยนะครับที่จอดรถอยู่ข้างบริเวณสระน้ำนะครับขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์นะครับขอฝากพี่น้องนะครับพี่น้องท่าตูมนะครับพี่น้องบ้านอาคูนนะครับสองนางเอกสาวกับหนึ่งพระเอกสุดหล่อครับในนามหนุ่มทีมธีรวัฒน์ครับหัวหน้าหนุ่มประจำทีมงานนะครับผู้นำทีมงานหรือว่าหัวหน้าน้อยนะครับปีนี้บริหารงานนะครับรองจากคุณแม่สวนีคอนโพสีนะครับกับเป็นหัวหน้าทีมธีรวัฒน์นะครับดูแลในส่วนของอาการแสดงด้านหน้าเวทีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสคริปต์การแสดงนะครับนางเอกสาวฝั่งกโนนนะครับน้องแบมแบมจริยาครับ
จมไปแล้ว ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
นางเอกสาวนาฏศิลป์ยอดฮิตนะครับจบการศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์หมาดๆเลยนะครับฝั่งนี้นะครับนางเอกสาวแมงปอธีรดาครับนางเอกสาวจาก เมืองนำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากพี่ต้นนอกนะครับในฤดูกาลนี้ผลงานการแสดงทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือสังทองเงาะป่านะครับเรื่องที่สองแก้วนามา
กาฬสินธุ์ครับ ครับผม สังทองเงาะป่า ครับ นามา
และเรื่องที่สามนะครับขุนช้างขุนแผนนะครับแล้วแต่ศรัทธาเจ้าภาพสิเลือกนะครับว่าอยากให้ลูกหลานบัวริมบึงรุ่งลำเพลิน
ช้างขุนแผนครับ พลคนบอดบอกว่าบัวริมบึงน้ำไหลแต่เรื่องเก่า
ครับผม
แต่ว่าเจ้าภาพก็อยากเมืองแต่เรื่องเก่าคือกัน
เป็นอย่างเพิ่นก็อยากเบิ่งเรื่องเก่าเพิ่นสงสัยว่าพ่อใหญ่เงาะตายไปเพิ่นว่า
ซันเดย์ครับ
เขาซาเขาลือว่าพ่อใหญ่เงาะตายไป ที่นี่เจ้าภาพพี่น้องบ้านอาคูนคณะกรรมการเพิ่นลงประชามติแล้วนะครับค่ำคืนนี้ลูกหลานบัวริมบึงทำการแสดงในทองเรือง
สังทองเงาะป่าครับ
สังทองเงาะป่านะครับฝากพี่ตอนนอกนะครับสำหรับช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับช่วงเมดเล่คอนเสิร์ตให้กับพี่น้อง
อ่า ครับผม ครับ
ชาวบ้านอาคูนพี่น้องท่าตูมสุรินทร์ได้มีความสุขสนุกสุขสำราญกับนางเอกสาวแมงปอธีรดา นางเอกสาวแบมแบมจริยาพระเอกหนุ่ม
ช่วงนี้ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเร
ทีมธีรวุฒิคร็ับ
ว
ขอเสียงคนมักมวนนะคะ
<laughs> มามวนมาตอนน้ำกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาเอาใจสงกรานต์วันนี้ก็แล้วกันครับมา ขอเสียงหน่อยครับ วู้
แม่น้องสาวผู้หลังผู้คำหาคำคำตาเอามั่งแล้วสิเอาผู้ชนะกันกันกันว่าผู้มีพันไปแจงไปแล้วแวนนิวคำนั่งก็จังว่าน้องตาเร็วหอเวลวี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 เวลเชิญเอาพวกพี่น้องผู้หลังผู้จองเบิ่งเอานี่ละเด้อผู้เด้อละเจ้าหัวหน้าแอลที่ในแต่ละผู้ที่ก็จะมีจะนำสุขไหลเรื่องคำน้าผู้เสียงเหนือไทย เหนือแต่เป็นนั่นในใจในพระนิสัยในคนกระทั่งเราตั้งแต่ลำเรื่องแทงไทยเสือหนึ่งนักไปลำแทงน้องก็จะกันน้องเอาพวกก็ตั้งเขาหม้อในเขาแทงให้นี่คันนี่คันนี่พอนี่พอนี่คันนี่คำกาได้ก็ไปกระแบกเงินสองพวกพี่น้องพี่น้องก็บอกกันแต่ก็บอกกันแต่ก็ไปบ่มีทองก็พอเออก็ลำเรื่อง คำน้ำผู้เสียงเหนือไทยเหนือแต่เป็นนั่นในใจในพระนิสัยในคนกระทั่งเราตั้งแต่ลำเรื่องแทงไทยเสือหนึ่งนักไปลำแทงเราได้ก็จะกันน้องเอาพวกก็ตั้งเขาหม้อในเขาแทงให้นี่คันนี่คันนี่พอนี่พอนี่คันนี่คำกาได้ก็แต่กระแบกเงินสองพวกพี่น้องพี่น้องก็บอกกันแต่ก็บอกกันแต่ก็ไปบ่มีทองก็พอเออก็ลำเรื่องพอเออ จะลำก่อน แม่น้องส วละผู้คำนางคำคำนางก็ต้องคำแล้วเสียเอาไปแล้วแต่ละคำกันมาผู้มีคำเป็นแง่แต่ละแม่นิวคำนางก็ตั้งว่าน้องนาเดียวหาไปทวีวละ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 วีวเจ็ดเอาพวกพี่น้องผู้ตาผู้กำบนเอานี่ละเด้อผู้เด้อละเจ้าผู้นางแถวที่จะจะลังจะมีแต่คนจะเป็นตำสงสัยเรื่องนอกคำนางบ่เสียงเหลือไปเหลือไปไปแล้วนี่ใส่ในก็ในใส่สำหรับข้ามาตำไปทำเรื่องแข่งขันเรื่องนี้นั่นที่รับแขกน้องแม่ก็ถึงกันห้องเอาพวกมาตั้งเตาหม้อเข้าไทยไม่มีการในเงินในพ่อในพายในเงินในคำตาในก็แบบกระแบงเงินสองพวกพี่น้องพี่น้องกับบังกันก็บังกันแต่กันไปบ่มีเขากับพ่อเอ๋ยก็ลำเลือง พ่อเอ๋ยเจ้าจำบอก
น้องแมงปอธีรดาครับนางเอกสาวแสนสวยของเราวันนี้
เสียงแหบจักหน่อยนะพี่น้อง
ไปมาหลายงานมันบ่อีหล่ะ
หลายงานโพด
ไปมาคักแม่โพดบ่นอนน้อยแต่นอนนะ ขอบคุณค่ะว่าเสียงคนเมาบ่ทันเศร้านะคะนี่บริบัติตู้อ่างคุณเมาบ่ทันเศร้าอยู่ที่
ขอเสียงคนยังไม่เมาดีกว่า
ยังไม่เมาดีกว่า
อะใครยังไม่เมาขอเสียงหน่อยเด้อ
เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว ถามอ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ ถามอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็นี่สิมันมีสิพี่ อันแม่แต่แม่เจ้าคนนี้ เป็นหนี้อ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต้นกินรำกินก็สนุกใจ ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดครัว ลูกวัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นนี้ได้ไง อ้อยใจ จะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่าอะตอนเริ่มดัง รถเอาพัง อะต้องไม่ไหว ซื้อรถใหม่อะดังแสนกว่า แล้วต่อมาละโอ้ยผ่อนไม่ไหว ซื้อเท่าเฮาเอาไว้หนึ่งหลัง จะใช้ตังค์อันเลยต้องขายต้องเลี้ยงแม่ต้องแต่งชุด พองานละโอ้ยหาบแนวขายพองานน้อยเริ่มเป็นหนี้ ว่าเหตุนี้อ้อยจึงมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เฮ้ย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  ทำอ้อยใจอะคงไม่ต้องเมาอะ ก็กินนะเหล้ามันก็เมาสิพี่ ทำอ้อยใจอะคงไม่ต้องกินนะ
ทำไมครับ
มันมีสินมันมีสิพี่ อะไรแต่แต่แมงเต้าก็มีเป็นหนี้ละอ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เก็บรำกินก็ทนเอา ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดตัวลูกวัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นนี้ได้ไง
ยังไง
จาริยาจะเล่าให้ฟั
ไหนพูดมาสิพูดมา
ง ทางทาง ซื้อรถ ตอนเริ่มดัง รถก็พังต้องไม่ไหว ซื้อรถใหม่อาจจะแสนกว่า แล้วต่อมาละอ้อผ่อนไม่ไหว ซื้อทาวน์เฮาเอาไว้หนึ่งหลัง เอาใช้ตังค์เลยต้องขายต้องเลี้ยงแม่ต้องตัดจุด พองานสุดละเอิดงานสุดท้ายพองานน้อยเริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้ อ้อยจึงเมา เมาเต็มร้อยแล้ว เมาเต็มร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ